13 สสารเริ่มต้น ผมขออธิบายต่อนะครับ เรื่องของพลังงาน ช่วงแรกหรือตอนแรก คือการเคลื่อนที่ในระดับอนุภาคที่เล็กละเอียดที่สุด ผมขอเรียกมันว่าสสารเริ่มต้นก็แล้วกัน เจ้าสสารเริ่มต้นนี้ มีขนาดเล็กละเอียดที่สุดถึงที่สุด หมายความว่าไม่มีอะไรจะเล็กไปกว่ามันอีกแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะสามารถหั่นมันได้เล็กลงไปได้อีก แต่เมื่อแยกออกจากกัน ในลำดับที่ถัดจากนี้ คุณสมบัติที่มันเป็น ก็จะเปลี่ยนไปหรือหายไป กลายเป็นเพียงเศษฝุ่นธุลีที่ไม่สามารถเกิดกระบวนการใดๆได้ ไอ้เจ้าสสารเริ่มต้นนี้ ไม่มีตัวไหนเลยที่มันหยุดนิ่ง ภายในโครงสร้างของมันหลักๆ จะประกอบไปด้วยอณูแม่เหล็กไฟฟ้า บวกและลบจำนวนหนึ่ง ยึดเกาะกันอยู่ที่จุดศูนย์กลาง และมีอณูย่อยๆ อีกจำนวนหนึ่งเคลื่อนที่ไปรอบๆ จุดศูนย์กลางที่ว่านั้นตลอดเวลาอีกที ผมขอย้ำว่าตลอดเวลา คือหมายความว่ามันจะไม่มีวันหยุดจริงๆ อย่าเพิ่งถามว่ามันเคลื่อนที่ได้อย่างไร และพลังงานนั้นมาจากไหน ตรงนี้คนที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุด คือผู้ที่คุณจะต้องไปพบกับเขาเร็วๆนี้ ผมจะอธิบายแค่กระบวนการต่อจากนี้ของมันเท่านั้น ในบรรดาสิ่งที่เป็นสสารเริ่มต้นนี้ แต่ละตัวหรือแต่ละชนิดก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับปริมาณของอณูบวกและลบที่เกาะกันอยู่ตรงจุดศูนย์กลางกับส่วนที่หมุนวนอยู่รอบๆ พูดง่ายๆคือ วัตถุทุกชนิด ก้อนหินทุกก้อน ต้นไม้ทุกต้น สัตว์ทุกตัว คนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นของแข็ง ของเหลว มีชีวิตหรือไม่มีชีวิต ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ล้วนประกอบขึ้นจากเจ้าสสารเริ่มต้นนี้ทั้งสิ้น หากเราเอาก้อนหินมาหนึ่งก้อน หรือเอาสิ่งมีชีวิตที่มีความสลับซับซ้อนมากที่สุด คือมนุษย์มาหนึ่งคน แล้วใช้กล้องที่มีกำลังขยายสูงมากๆ ขยายเข้าไปเรื่อยๆ จนลึกที่สุด เราจะพบว่าภายในของสิ่งเหล่านี้ ล้วนประกอบขึ้นด้วยสสารเริ่มต้นเหมือนกันหมด มันได้ยึดโยงเหนี่ยวรั้งกัน อยู่แบบห่างๆ ด้วยพลังจากการเคลื่อนที่ภายในตัวมันเท่านั้น โดยจะมีพื้นที่ว่างระหว่างกันและกันคั่นอยู่ ซึ่งไอ้เจ้าสสารเริ่มต้นที่ว่านี้ ถึงแม้ว่า มันจะมีโครงสร้างที่เหมือนกัน คือมีแกนกลาง และมีอณูเล็กๆที่หมุนวนรอบๆแกนกลางอีกที แต่มันก็มีรูปแบบและคุณสมบัติที่หลากหลายมาก ขึ้นอยู่กับจำนวนของอณูบวกและลบที่ประกอบขึ้นเป็นตัวมัน ซึ่งเราสามารถสังเคราะห์แต่ละรูปแบบให้เกิดเป็นคุณสมบัติใหม่ๆ ได้อย่างไม่มีขีดจำกัดอีกด้วย มีนอธิบาย สรุปว่าวัตถุทุกชิ้นในจักรวาลไม่มีสิ่งไหนเลยที่ไม่มีพลังอยู่ในตัว จะผิดกันแค่ปริมาณความเข้มข้นของคลื่นความถี่ที่มันปลดปล่อยออกมาระหว่างที่มีการสั่นสะเทือนภายในตัวมันเท่านั้น ซึ่งปริมาณความเข้มข้นของคลื่นความถี่นี้เองที่เป็นตัวกำหนดคุณสมบัติของวัตถุนั้นๆว่ามันจะเป็นอะไร เป็นของแข็งของเหลวหรือก๊าซตามทันไหมครับ มีนถามเพื่อเช็คความเข้าใจ คิดว่าทันครับ ผมตอบทั้งที่เข้าใจไม่ทั้งหมด สสารเริ่มต้นนี้ใช่อะตอมไหมครับ ผมถาม ผมไม่อาจจะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ ชื่อที่เราเรียกนั้น มันเป็นแค่สัญลักษณ์ที่ใช้แทนตัวมันเท่านั้น หากคุณคิดว่าคุณสมบัติของมันเหมือนกัน ก็อาจจะใช่ แต่ถ้ามันไม่เหมือน หรือแค่คล้ายๆล่ะ มันจะเกิดการเปรียบเทียบ จนทำให้คุณไปสนใจ เรื่องความถูกต้องมากกว่าสาระ ที่ผมกำลังพยายามอธิบายให้คุณเข้าใจมีนตอบ แล้วอีกอย่างนะครับ การพูดจาโดยอ้างอิงข้อมูลอื่นๆนั้น ผมถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติผู้ฟังเป็นอย่างมาก และเป็นการดูถูกตัวเองผู้พูดในเวลาเดียวกันอีกด้วย มีนเริ่มตอบเกินคำถามอีกแล้ว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ผมสงสัย เพราะเวลาที่คุณอ้างอิงข้อมูลจากที่อื่น คุณกำลังพยายามทำให้เขาเชื่อคุณ ด้วยความเชื่อของคนอื่น ไม่ใช่เชื่อคุณ เพราะความสามารถในการทำความเข้าใจด้วยตัวเอง ดังนั้นคนในโลกที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง จะถือว่านี่เป็นการเสียมารยาทขั้นร้ายแรงทีเดียว และในส่วนของตัวผู้สื่อสาร การยกหลักฐานที่มีคนอื่นเคยพูดไว้มาอ้างอิง ก็เท่ากับคุณไม่มีความสามารถทำให้เขาเชื่อคุณด้วยตัวคุณเอง ซึ่งก็เท่ากับคุณกำลังดูถูกตัวเอง มีนตอบด้วยท่าทีจริงจัง โอ้โห ในโลกของผม คนที่พูดอะไร โดยไม่มีข้อมูลมาอ้างอิง ถือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยฉลาด นี่มันคนละเรื่องกันเลยนะครับ ผมพูด คุณไม่ควรตัดสินใคร หรือแม้กระทั่งตัวเองว่าโง่ หรือฉลาดครับ เพราะคำว่าโง่ มันคือจุดจุดหนึ่งที่อยู่ปลายสุดของด้านหนึ่ง และคำว่าฉลาด ก็คืออีกจุดหนึ่งที่อยู่ปลายสุดของอีกด้านหนึ่ง ขณะนี้ทุกคนบนโลกของคุณ ไม่มีใครเลยที่อยู่ตรงปลายสุดของทั้งสองด้านนี้ ทุกคนล้วนกำลังอยู่ระหว่างจุดสองจุดนี้ด้วยกันทั้งหมด จะต่างกันก็แค่ระยะห่างของแต่ละคนว่า ใครจะใกล้จุดโง่หรือจุดฉลาดมากกว่ากันเท่านั้น มีนพูดทำนองสั่งสอน ครับ ขอโทษครับ ผมพูด ผมก็ต้องขอโทษคุณเช่นกันครับ ที่ผมพูดนอกเรื่องไปเรื่อย มีนขอโทษกลับ เอาละครับ เรากลับมาที่เรื่องของเราต่อดีกว่า ถึงไหนแล้ว มีนทำท่าเหมือนคิดนิดนึง เมื่อกี้เราพูดถึงว่าวัตถุทุกชิ้นในจักรวาลไม่มีสิ่งไหนเลยที่ไม่มีพลังงานอยู่ในตัวมัน และจะต่างกันที่ปริมาณของคลื่นความถี่ที่เกิดจากการยึดโยงเหนี่ยวรั้งซึ่งกันและกัน ซึ่งมันจะมีผลทำให้ผลผลิตปลายทางมีคุณสมบัติที่ต่างกันใช่ไหม มีนถามพร้อมกับทบทวนไปในตัว ใช่มั้งครับ แต่ผมยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นะครับ ผมบอกตามตรง เอาอย่างนี้ครับ ผมอยากให้คุณนึกถึงภาพของสสารเริ่มต้นนี้ เหมือนลูกบอลลูกเล็กๆก็แล้วกันนะครับ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่า ข้างในตัวลูกบอลแต่ละลูก มันมีการเคลื่อนที่ของอนูบวกและลบ หมุนวนอยู่ภายในตัวของมัน ในขณะที่อนูเหล่านั้นเคลื่อนที่อยู่ภายใน มันก็ได้ปลดปล่อยคลื่นความถี่ออกมา ซึ่งปริมาณคลื่นความถี่ที่ปลดปล่อยออกมานั้น ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนอนูที่บรรจุอยู่ภายใน เมื่อมันถูกปลดปล่อยออกมา ผมขอแทนค่าปรากฏการณ์การปล่อยคลื่นความถี่ครั้งนี้ให้เป็นสีสันต่างๆก็แล้วกันนะครับ เช่นสีแดง สีเขียว สีฟ้าเป็นต้น พอจะนึกภาพออกไหมครับ พอได้ครับ ผมตอบ คราวนี้มันจะมีความซับซ้อนอยู่ในกระบวนการต่อไปอีกชั้นหนึ่ง คือเมื่อเราได้ลูกบอลลูกเล็กๆ หลากสีสันเหล่านี้มาแล้ว หากเรานำไปรวมกันในปริมาณที่เหมาะสมในชั้นถัดไป เช่นเอาสีน้ำเงิน4ลูก สีเขียว7ลูก สีม่วงสัก1ลูก สีฟ้า30ลูก มันก็จะเกิดการสั่นสะเทือน และการปลดปล่อยคลื่นความถี่ใหม่ขึ้นมา เมื่อเราถอยห่างออกมา เราก็จะพบว่ากลุ่มของลูกบอลนี้กลายเป็นลูกบอลใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม แล้วก็ปลดปล่อยคลื่นความถี่ใหม่ที่ซับซ้อนมากกว่าเดิม โดยเราสามารถทำกระบวนการทั้งหมดนี้สอนขึ้นไปเป็นชั้นที่3 ชั้นที่4 ชั้นที่5 ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้รูปแบบและคุณสมบัติของสิ่งนั้นสมบูรณ์ตามที่เราต้องการ มีนพยายามอธิบาย นี่ง่ายแล้วหรือครับ ผมพูดหยอกเขาเล่น กระบวนการของการก่อรูปทุกๆสรรพสิ่งในจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมชั้นต่ำสุดที่เรียกว่าวัตถุ หรือรูปธรรมชั้นสูงสุดที่เรียกว่าสิ่งมีชีวิต ต่างถือกำเนิดขึ้นจากกระบวนการเช่นนี้ทั้งสิ้น ที่ผมอธิบายมานี้แค่กระบวนการนะครับ แต่ความสลับซับซ้อนที่สุดของที่สุดนั้น อยู่ที่ความมหัศจรรย์แห่งการคัดสรรปริมาณของสสารเริ่มต้น หรือการเลือกลูกบอลแต่ละสีในแต่ละลำดับชั้น เพื่อให้เกิดคลื่นความถี่ในรูปแบบเฉพาะที่จะทำให้อุบัติเป็นประดิษฐกรรมปลายทางว่ามีคุณสมบัติอย่างไรต่างหาก ผมกำลังจะเอ่ยปากถามอะไรบางอย่าง แต่กำลังคิดเรียบเรียงอยู่ว่าจะถามว่าอะไร